สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live นะคะ วันนี้เรากลับมาพบเจอกันในวันอังคารของสัปดาห์และฝนยังคงทำหน้าที่สรรหาเรื่องราวคดีดังๆมาฝากให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันเช่นเคย ว่าด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะคะ บางครั้งเนี่ยถ้าผลประโยชน์มันลงตัว มันก็จะนำไปสู่ความสุขทั้งการดิวที่เกิดขึ้นนะคะ แต่บางครั้งนะคะ เรื่องของผลประโยชน์ที่มันขัดแย้งกันเนี่ย ก็อาจจะนำไปสู่การบาดหมาง จนถึงขั้นต้องลงมือกันฆาตกรรมเลยทีเดียว วันนี้ฝนจะพาทุกท่านย้อนไปในเรื่องของความโหดร้ายของฆาตกรที่มีชื่อว่าบังฝัด นายบังฝัดผู้นี้นั้นได้ก่อเหตุฆ่ายกครัวรวมทั้งสิ้น แปด ศพ ซึ่งคดีนี้เป็นคดีโด่งดังมากๆนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะว่าการฆาตกรรมยกครัวในครั้งนั้นเนี่ย มันรวมไปถึงเด็ก สาม ขวบนะคะ แล้วก็มีเด็ก แปด ขวบ เด็ก สิบสอง ขวบเสียชีวิตด้วย เรื่องราวของบังฝัดนั้นเป็นอีกคดีสะเทือนขวัญค่ะที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นคดีที่ฆาตกรนั้นลงมือฆ่ายกครัว แปด ศพ โดยกลุ่มคนร้ายได้มีการแต่งกายด้วยชุดลายพรางบุกเข้าไปที่บ้านของนายวรยุทธ์นะคะ แล้วก็สังหารเขา โดยที่นายวรยุทธ์นั้นเป็นที่รู้จักกันในนามผู้ใหญ่บัตรนั่นเอง เป็นผู้ใหญ่อยู่บ้านหมู่หนึ่ง ตำบลบ้านกลาง ก่อนเกิดเหตุนั้นก็คือมีการขัดแย้ง กันระหว่างผู้ใหญ่บัตรนะคะกับบังฝัดนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์เลวร้ายจนถึงขั้นมีการสังหารยกครัวรวมทั้งสิ้น แปด ศพ บาดเจ็บอีก สาม ราย แต่ที่น่าสะเทือนใจก็คือ สาม คนในจำนวนผู้ตายนั้นมีเด็กอายุเพียงแค่ สี่ ขวบ แปด ขวบ แล้วก็ สิบสอง ขวบรวมอยู่ในนั้นด้วยค่ะ ความอหังการของทีมสังหารนะคะ เรื่องราวมันโด่งดังใหญ่โตในยุคนั้นจนทำให้ พลตำรวจเอก จักรทิพย์ชัยจินดานะคะ ซึ่งตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นผบตร ต้องล่องใต้โดดลงไปคุมคดีนี้ด้วยตนเอง แล้วก็สั่งการให้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผบตรเนี่ยเข้าไปคุมทีมลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกระบี่ทันที ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของตำรวจนะคะ เพราะว่าสามารถคลี่คลายคดีฆ่ายกครัวนี้ได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้ระยะเวลารวมเพียงแค่ ห้า วันเท่านั้น ก็ลากขอผู้ต้องหาได้ยกแก๊งรวมทั้งสิ้น แปด คนมารับโทษตามกฎหมาย ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ ความแค้นอย่างที่บอกค่ะ มันเกิดกันด้วยเรื่องของผลประโยชน์ ว่ากันว่ามีการขัดแย้งกันเรื่องที่ดิน ที่ผู้ใหญ่บัตรเนี่ย เหยื่อโหดในครั้งนี้นะคะ เขานำที่ดินของตนเองนั้นไปจำนองกับคนร้ายหรือบังฝัด แต่ บังฝัดเนี่ยกลับเอาไปจำนองต่อที่ธนาคาร โดยที่เจ้าของเดิมเนี่ยไม่รู้ไม่เห็น เมื่อเอาเงินไปไถ่ถอนเรียบร้อย แทนที่จะได้โฉนด เอ่อ ที่ดินคืนกลับมาแก่กัน แต่กลับไม่ดำเนินการตามนั้นจนกลายเป็นความแค้นฝังใจ เรียกได้ว่าถึงขั้นขู่ฆ่าล้างโคตรกันมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็นำไปสู่การฆ่าล้างโคตรจริงๆนะคะ โดยผู้ต้องหาก็ไม่ใช่คนมีสีที่ไหน แต่ณวันเกิดเหตุที่แต่งกายชุดลายพรางนั้นก็เพื่ออำนวยความสะดวกเวลาเจอด่านตรวจ ยืนยันได้ว่าปมการขัดแย้งในครั้งนี้เกิดขึ้นด้วยเรื่องของที่ดินนั่นเอง ผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะ ประกอบไปด้วยหนึ่งเลย คือนายซูลิกฝัด หรือใครๆก็เรียกว่าบังฝัด อีกนามหนึ่งก็คือโทริ ซึ่งเขามีอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นหัวหน้าแก๊ง อีกคนคือนายประจักษ์บุญทอย นายธนงชัยจำนอง นายอรุณทองคำ นายธวัชชัยบุญคง นายอับดุลเลาะห์ดอเลาะ นายคมสันเวียงนนท์ และอีกคนก็คือผู้หญิงค่ะ คือนางสาวชนลิดาสังคโชค ซึ่งคนนี้เป็นภรรยาอีกคนหนึ่งของบังฝัดนั่นเอง ทั้งหมดศาลได้อนุมัติหมายจับหลายข้อหา ซึ่งแต่ละข้อหาก็หนักหน่วงทั้งสิ้น ประเด็นที่นำไปสู่การสังหารโหดนะคะ อย่างที่บอกก็คือเกิดจากการที่ผู้ใหญ่บัตรเนี่ย นำโฉนดที่ดินของพ่อตาไปขายฝากให้กับบังฝัดระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ยาวมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเงินกว่าล้านบาท ต่อมาผู้ใหญ่บัตรเนี่ยได้รับแจ้งจากธนาคารว่ากำหนดหลุดจำนองจึงเอาเงินไปไถ่ถอนคืน เมื่อเรื่องเรียบร้อยนะคะ บังฝัดกลับไม่ยอมคืนโฉนดให้ค่ะ จนเกิดความขัดแย้งถึงขั้น ผู้ใหญ่บัตรเองเนี่ยขู่ฆ่าล้างโคตรบังฝัดมาแล้วจนกระทั่งบังฝัดเนี่ยถูกลอบยิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่โชคดีตอนนั้นไม่เป็นอะไรจึงไม่ได้มีการแจ้งความกันเกิดขึ้น แต่มันผูกใจเจ็บเรื่อยมา มีการวางแผนลงมือถึง สาม ครั้งแล้วนะคะ แต่ไม่สำเร็จ จนกระทั่งมาสำเร็จเอาในครั้งนี้ จากการสอบสวนก็ทราบว่าบังฝัดนั้นวางแผนก่อเหตุด้วยการเรียกลูกน้อง ลูกจ้างมารับงานในครั้งนี้ ซึ่งก็คือคนสวนในยางพารารวมทั้งสิ้นกว่า หก คนมาร่วมงาน แล้วก็บอกทุกคนว่างานในครั้งนี้คืองานทวงเงินกู้สามล้านบาทและถ้าทำสำเร็จก็จะให้ค่าจ้างคนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ก่อนเกิดเหตุนะคะก็ให้ทุกคนเปลี่ยนชุดเป็นเครื่องแบบลายพรางเพื่ออำนวยความสะดวกเวลาเดินทางโดยที่ไม่ต้องเข้าด่านตรวจ เบื้องต้นบังฝัดตั้งใจจะไปฆ่าแค่ผู้ใหญ่บ้านกับเมียเท่านั้นค่ะ เนื่องจากผู้ใหญ่บ้านเป็นคู่ขัดแย้งที่เคยอาฆาตกันมาก่อน ขณะที่เมียเนี่ยต้องโดนด้วยเพราะว่าเป็นชื่อเป็นเจ้าของนะคะใน โฉนดที่ดินเจ้าปัญหา ทั้งหมดเนี่ยสวมหมวกไอ้โม่งคุมหน้าคุมตาป้องกันไม่ให้ใครจนจำใบหน้าได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งบังฝัดและผู้ใหญ่บัตรเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทสนมกันระดับหนึ่งค่ะ แต่เกิดผิดแผนในวันนั้นนะคะ เนื่องจากพอบุกเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ยกลับไม่พบเป้าหมาย จึงต้องรออยู่อย่างนั้นนะคะ เป็นเวลานานเลยทีเดียว ทำให้พยานเนี่ยจำหน้าลูกน้องได้ทั้งหมด นอกจากนี้เองค่ะ ผู้ใหญ่บัตรมาถึงเนี่ยก็ให้ลูกน้องเนี่ย เอ่อล็อกตัวแล้วก็ไปพูดคุยกัน ขณะที่ผู้ใหญ่บัตรเอ่ยชื่อออกมาว่าโทริ ซึ่งมันเป็นการส่งสัญญาณแล้วว่าผู้ใหญ่บัตรเนี่ยจำบังฝัดได้ พอ ไม่จำเป็นต้องปิดหน้าตานะคะ เพราะว่าโดนจับได้ซะแล้วว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ ทำให้บังฝัดเนี่ยถอดหมวกไอ้โม่งออก เพราะรู้แล้วว่าผู้ใหญ่บัตรจำเสียงได้ จึงตัดสินใจฆ่าปิดปากทั้งหมด โดยใช้ปืนจุดสามแปดของผู้ใหญ่บัตรเองนั่นแหละค่ะ ลั่นไกลแต่ละคนไม่เว้นแม้แต่ผู้หญิงหรือเด็ก ซึ่งเป็นคดีที่โหดเหี้ยมพอสมควรเลยนะคะ เมื่อก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยค่ะ บังฝัดและก็พวกเนี่ยหนีไปพร้อมกับฮาร์ดดิสก์จากกล้องวงจรปิดรวมไปถึงรถยาริสของผู้ใหญ่บัตรเพื่อเอาไปอำพรางที่จังหวัดพังงา แล้วก็เรียกได้ว่าทำทุกอย่างตามแบบฉบับภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนที่เคยดูมา นอกจากนี้ยังนำรถ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ ไปซุกซ่อนไว้ที่เต็นท์รถเช่าแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุเพื่อป้องกันการถูกตรวจจับจากกล้องวงจรปิด แล้วก็แยกกันด้วยรถโตโยต้ายาริสสีขาวที่ใช้ก่อเหตุ เอาไปฝากไว้ที่บ้านนายไพศาลจำนองซึ่งเป็นน้องภรรยาที่บ้านม่วงสองต้นนะคะ ตำบลนาสารอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช จากนั้นทั้งหมดก็นั่งรถตู้โดยสารจากบขสนครศรีธรรมราชหลบหนีไปกบดานที่จังหวัด ภูเก็ตนะคะก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามจับกุมได้ในที่สุด ซึ่งส่วนเบื้องต้นในการจับกุมในครั้งนั้นนะคะเริ่มจากการที่ชุดสืบสวนส่วนกลางเนี่ยนำภาพผู้ต้องสงสัย ให้พยานที่รอดชีวิตดูว่าเป็นหนึ่งในแก๊งคนร้ายหรือไม่ เมื่อพยานยืนยันว่าใช่พร้อมเล่าปมขัดแย้งทั้งหมดในเรื่องการจำนองที่ดินเนี่ย จากนั้นตำรวจก็เลยกระจายข่าวกระจายกำลังในการสืบสวนสอบสวนจนพบว่าบังฝัดเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่งเลย มีรถลักษณะเดียวกันกับคนร้ายใช้ก่อเหตุอยู่จริง อีกทั้งหลังเกิดเหตุก็ได้หายตัวไปจากพื้นที่ จึงเริ่มสะกดรอยตามและก็จับกุมได้ยกแก๊ง โดยใช้เวลาเพียงแค่ห้าวันอย่างที่บอกนะคะ ขณะที่ลูกสมุนต่างๆ เอ่อก็ให้การตรงกันว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยบังฝัดเรียกลูกน้องที่เป็นชาวสวนยางเนี่ยมารับจ้างทวงหนี้เป็นอาชีพเสริมให้มาร่วมงาน บอกว่าหลังจากเสร็จงานแล้วเนี่ยจะให้ค่าจ้างคนละ หนึ่งพัน จะให้เงินไปดาวน์รถ แต่เมื่อเกิดเหตุจนถึงขั้นลงมือฆ่าบรรดาลูกน้องที่รับงานก็ไม่กล้าทำพร้อมห้ามปรามแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผลจนกระทั่งลงมือเสร็จก็แยกย้ายกันหนีโดยที่ไม่ได้รับค่าจ้างใดๆ สุดท้ายแม้จะพยายามวางแผนที่คิดว่าเหนือชั้นที่สุดแล้วว่าจะหนีเงื้อมือของตำรวจนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกานะคะ ก็หลังจากที่พวกเขาได้ถูกจับกุมตัวหลังเกิดเหตุได้ ห้า วันเนี่ย ณ วันนั้นศาลจังหวัดกระบี่ก็ได้มีคำพิพากษาประหารชีวิตบังฝัดและจำเลยรวม หก คน ส่วนจำเลยอีก สอง คนคือนางชลลิดาสังคโชคนะคะ ซึ่งเป็นภรรยาของบังฝัดเนี่ยได้รับโทษจำคุกหนึ่ง อ่า สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปี และก็นายธวัชชัยบุญคงให้จำคุก หนึ่ง ปี เก้า เดือนนะคะ ล่าสุดก็ได้พ้นโทษออกมาแล้วเรียบร้อย อย่างที่บอกค่ะว่าในปัญหาเรื่องความขัดแย้งเนี่ย เราบิดเขา เขาก็ผูกใจเจ็บขู่กันจะฆ่ากัน และก็ ฆ่ากันจริงๆ แต่ว่ามันโหดร้ายด้วยการที่เด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่สามราย ต้องมารับผลกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จริงๆแล้วผู้ใหญ่บัตรไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เพราะว่าเขาก็ได้นำเงินไปไถ่ถอนตามที่เอ่อได้ตกลง แต่ว่าเขาได้สูญเสียที่ดินที่เอาไปจำนอง เพราะว่าบังฝัดกลับไม่คืนนะคะ แต่ผู้ใหญ่บัตรต้องมาถูกฆ่าตายนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ศาลก็ตัดสินประหารชีวิตผู้ก่อเหตุนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ฝากทุกท่านเอาไว้ด้วยว่าการอยู่กัน การพูดคุย การตกลงกันด้วยสมานฉันท์ การไม่เอารัดเอาเปรียบ ย่อมทำให้สังคมนั้นมีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของรายการ สิบ นาทีคดีดังก็คงต้องหมดลงแต่เพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันได้ใหม่ใน episode ถัดไปวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ